สวัสดีค่ะนักศึกษา ชุดวิชา เก้าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด ระบบสารสนเทศ ภูมิศาสตร์และการประยุกต์นะคะ ชุดวิชานี้เป็นชุดวิชาในระดับปริญญาโทนะคะ ก็อาจจะยากสักหน่อยในชุดวิชานี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็การประยุกต์ใช้กับพื้นที่นะคะ ชื่อเต็มของชุดวิชานี้คือ Geographic Information System and Applications วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการและทฤษฎีเกี่ยวกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์และการประยุกต์ สอง เพื่อให้สามารถนำความรู้เกี่ยวกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์และการประยุกต์ไปสู่การปฏิบัติได้นะคะ ในระดับปริญญาโทนี้ก็คือเน้นว่าเอาไปปฏิบัติได้นะคะ ก็คือเราจะสามารถใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมทางด้าน จี ไอ เอส เนี่ยเอาไปใช้นะคะ ซึ่งจะมีประโยชน์ในตอนที่นักศึกษาทำวพนะคะ เพราะว่าคนที่ทำทางด้านนี้จะต้องเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะหรือว่ามีทักษะพอสมควรนะคะคำอธิบายชุดวิชานะคะ ก็คือนักศึกษาจะต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการและทฤษฎีเกี่ยวกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์และการประยุกต์ องค์ประกอบ ลักษณะข้อมูล ประเภท และการทำงานของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ เทคโนโลยี และเครื่องมือในการพัฒนา การจัดการ และการประยุกต์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ รวมทั้งกรณีศึกษาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ในด้านต่างๆนะคะ ก็ในก็คือหลักการในหน่วยต้นๆเนี่ยเราจะต้องทราบทั้งหมดนะคะ ทั้งหลักการและก็ทฤษฎี ลักษณะข้อมูลนะคะ ประเภทวิธีการทำงาน การจัดการข้อมูล การใช้โปรแกรมนะคะ แอปพลิเคชันทางด้าน จี ไอ เอส นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างนะคะ ที่ว่าเอาไปใช้งานนะคะ เนื้อหาชุดวิชานะคะ ที่นักศึกษาจะได้พบในวิชานี้นะคะ หน่วยที่หนึ่งนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นการปูพื้นฐานให้นักศึกษาได้รู้ในภาพกว้างๆนะคะ ว่า จี ไอ เอส คืออะไรนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง หน่วยที่สอง การรับรู้ระยะไกล และเทคโนโลยีระบบกำหนดตำแหน่งบนโลกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Remote Sensing จี พี เอส แล้วก็ดาวเทียมต่างๆนะคะ หน่วย หน่วยที่สามนะคะ เส้นโครงแผนที่และระบบพิกัด อันนี้นักศึกษาก็เป็นการปูพื้นฐาน เพราะว่า จี ไอ เอส เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่ ก็ต้องรู้วิธีการอ่านพื้นที่เส้นละติจูด ลองติจูดต่างๆนะคะ หน่วยที่สี่ ข้อมูลเชิงพื้นที่แบบกริดนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ว่า ทำอย่างไรนะคะถึงจะ represent ภาพ นะคะออก output ออกมาบนจอภาพดูเหมือนสามมิตินะคะแล้วก็หน่วยที่ห้าข้อมูลพื้นที่เชิงเส้นนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลประเภทเวกเตอร์นะคะจะมีเนื้อหารายละเอียดอยู่นะคะหน่วยที่หกนะคะ ระบบนำเข้าข้อมูลเชิงคุณสมบัตินะคะ แล้วก็หน่วยที่เจ็ดความผิดพลาดและการปรับแก้ข้อมูลเชิงพื้นที่นะคะ เจ็ดหน่วยแรกนี่จะออกเป็นเนื้อหาในแนว หลักการแล้วก็ทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่ นะคะพอมาหน่วยที่แปดนะคะก็จะเป็นการจัดการระบบฐานข้อมูลในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะคะการจัดการฐานข้อมูลใน จี ไอ เอส เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากระบบสารสนเทศทั่วๆไปนะคะ หน่วยที่เก้าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงผลและนำเสนอข้อมูลเชิงพื้นที่ในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หน่วยที่สิบการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่ในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ซึ่งก็เป็นวิธีการวิเคราะห์นะคะซึ่งจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เราจะต้องเป็นวิธีการวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรมนะคะวิเคราะห์จากโปรแกรมนะคะแล้วก็ผู้ที่จะวิเคราะห์เอาพุตที่ออกได้จากโปรแกรมนั้นก็ต้องมีความรู้ พื้นฐานมากพอสมควรนะคะหน่วยที่สิบเอ็ดนะคะเทคโนโลยีและเครื่องมือสำเร็จรูปในการพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะคะก็จะเป็นการแนะนำนะคะก็ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น iCloud แล้วก็ตัว โปรแกรมนะคะมีทั้งตัว Quantum จี ไอ เอส แล้วก็ ArcGIS นะคะ หน่วยที่สิบสองการประยุกต์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ทางด้านอุตุนิยมวิทยานะคะอันนี้ก็ชัดเจนนะคะ จี ไอ เอส เราจะใช้ทางด้านอุตุนิยมวิทยาเป็นส่วนใหญ่นะคะ การประยุกต์ระบบหน่วยที่สิบสามนะคะการประยุกต์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ในเชิงพาณิชย์ อันนี้นักศึกษาจะพบตัวอย่างเยอะหน่อยนะคะก็คือใน Google นะคะพวก Google Map ต่างๆที่นักศึกษาใช้นะคะ หน่วยที่สิบสี่การประยุกต์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ทางด้านเกษตรนะคะประเทศไทยเราเป็นประเทศทางการเกษตรนะคะส่วนใหญ่เราก็ใช้ จี ไอ เอส ทางด้านการเกษตรว่า พื้นที่ไหนเนี่ยเพาะปลูกอะไรมากนะคะเป็นการคาดการณ์แนวโน้มต่างๆทางการเกษตรนะคะซึ่ง เราเอามาประยุกต์ใช้ได้เยอะมากเลยในการทำวิทยานิพนธ์นะคะแล้วก็หน่วยสุดท้ายหน่วยที่สิบห้านะคะการประยุกต์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ทางด้านภัยพิบัตินะคะอันนี้ก็เกี่ยวกับพวกน้ำท่วม นะคะพวกพายุต่างๆนะคะอันนี้ทั้งสิบห้าหน่วยเนี่ยเราก็ได้ ผู้เขียนนะคะ มาจากจิสด้านะคะซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลระบบ จี ไอ เอส ต่างๆนะคะเพราะว่า ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะถ้านักศึกษาสนใจรายละเอียดข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะคะใน ดับเบิลยู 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 ของ สำนักงาน จิสด้านี้นะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็มาจากจิสด้าที่มาเป็นผู้เขียนหลายท่าน แล้วก็จากมหาวิทยาลัยมหิดล นะคะ ก็เป็นประสบการณ์จากการเขียนจากการเขียนหนังสือ แล้วก็จากการดูแลนักศึกษา แล้วก็จากการทำงานวิทยาพลต่างๆนะคะ วิธีการเรียนการสอนนะคะ แน่นอนนะคะ นักศึกษาต้องศึกษาด้วยตนเองนะคะ จากเอกสารประมวลสาระ แนวการศึกษา แล้วก็แหล่งความรู้ต่างๆนะคะ ในระดับปริญญาโทแล้วนะคะ ก็ต้องอาจจะต้องใช้ศึกษาจากแหล่งความรู้ต่างๆ เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ คิดว่าจะทำวิทยานิพนธ์ทางด้านนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือศึกษาแล้วก็ทำกิจกรรมที่มอบหมายผ่านระบบการจัดการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-learning นี้ค่ะ ก็จะมีที่ให้คะแนนนักศึกษานะคะ นักศึกษาเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะได้รับคะแนนไปนะคะ แล้วก็ นักศึกษามาเข้าร่วมสัมมนาโดยนำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมานำเสนอในตอนสัมมนาเสริมสัมมนาเข้มนะคะ กิจกรรมระหว่างการศึกษานะคะ สัมมนาเสริมออนไลน์ก็คือ e-learning นี้แหละค่ะนะคะ ก็ทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งอาจารย์เขาก็จะสั่ง นะคะ เป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปตามกำหนดการต่างๆที่เห็นนะคะ แล้วก็มีการสัมมนาเสริมแบบเผชิญหน้านะคะ ก็จะเป็นการอบรมใช้ซอฟต์แวร์ จี ไอ เอส นะคะ ก็จะเป็นตัว ArcGIS นะคะ แล้วก็มีการสัมมนาเสริมเข้ม นะคะ หลังจากที่นักศึกษา ได้กิจกรรมได้เรียนรู้นะคะ การใช้โปรแกรมไปพอสมควร ก็จะแบ่งกลุ่มหรือว่าไปทำกรณีศึกษามาส่งนะคะ ก็เป็นกิจกรรมกลุ่มด้วยนะคะ กำหนดกิจกรรมนะคะ ก็จะมี e-learning นี่ตลอดเทอมนะคะ นักศึกษาก็จะเรียนรู้เพิ่มเติมจากในเอกสารการสอนนะคะ แล้วก็ มาทำกิจกรรมนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์ได้นะคะ พอเข้ามาก็จะรู้ว่าอาจารย์เขามอบหมายงานอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีการสัมมนาเข้ม ซึ่งในปีนี้จะจัดวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะคะ ส่วนใหญ่ทุกปีเนี่ยเราจะใช้ประมาณนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด มกราถึง สอง กุมภานะคะ สัมมนาเสริมนะคะ ก็จะเป็นช่วง แปดถึงเก้า มีนาที่ว่าต้องเอางานกลุ่มมาส่งนะคะ ถึงในปีการศึกษาอื่นก็จะจัดอยู่ในช่วงเดือนนี้ค่ะ การประเมินผลนะคะ ใน e-learning เนี่ยนะคะ สัมมนาเสริมแบบออนไลน์เนี่ย นักศึกษาถ้าเข้ามาปฏิสัมพันธ์ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ส่งกิจกรรมตามที่อาจารย์มอบหมายนะคะ ก็จะได้คะแนนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คะแนนจากการสัมมนาเสริมแบบเผชิญหน้าก็ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สัมมนาเข้มนะคะ สัมมนาเสริมแบบเผชิญหน้าที่บอกว่าเป็นส่วนที่อบรมใช้โปรแกรมนะคะ ArcGIS สัมมนาเข้มก็คือตอนที่เรามา present งานก็ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นคะแนนสอบไล่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งในคะแนนสอบไล่เนี่ยเราก็เข้าสอบตามสนามสอบที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้นะคะ ซึ่งก็จะต้องเป็นข้อสอบเป็นข้อเขียนนะคะ ก็คงไม่ยากเกินไปนะคะ ก็ขอให้นักศึกษานะคะ โชคดีแล้วก็ประสบ ผลสำเร็จในการเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ